ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่ fahsai นะคะทุกคน นะทุกคน วันนี้พี่ fahsai จะพาทุกคนมาเล่นบล็อกสีนะทุกคน ตอนนี้เพื่อนเขากำลังเล่นข้างล่างเดี๋ยวพี่ fahsai รอเวลาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ fahsai จะรอเวลาก่อน เนี่ยตอนนี้ พี่ fahsai กำลังรอให้เกมมันเริ่ม ในระหว่างนั้นพี่ fahsai ก็จะถือไอติม มากินกินเนี่ยพี่ fahsai กินไอติมด้วยทุกคน <laughs> กินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยทุกคน มีสเปรย์ด้วย คือ เฮ้ยตอนนี้เกมเริ่มแล้ว เขาบอกอะไรอะ ฮะสีเขียว สีเขียวทุกคน พี่ fahsai หาเจอก่อนเออ เฮ้ยสีเขียวนี่ไงพี่ fahsai หาเจอแล้วอะสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินทุกคน น้ำเงินเย้พี่ fahsai ไม่ตุยนะครับทุกคน เฮ้ยสีน้ำตาลเนี่ยสีน้ำตาล เออพี่ fahsai ทายถูกสีชมพูชมพูชมพู ชมพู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  เฮ้ยพี่ fahsai เกือบจะตุยเนี่ยทุกคน สีน้ำเงิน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  น้ำเงิน น้ำเงินพี่ fahsai เกือบตุยอีกแล้ว น้ำตาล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  คนนี่ไงพี่ fahsai ไม่ตุย สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าฟ้าอยู่ไหน นั่นไงสีฟ้า เฮ้ยพี่ fahsai วิ่งทันคน น้ำเงินน้ำเงินสีน้ำเงินเอามาเอาสีน้ำเงินขึ้นมา เฮ้ยพี่ fahsai เก่งมากเลยทุกคนดูดิสีขาวสีขาว พี่ fahsai ไปแล้ว เย้พี่ fahsai ชนะรอบที่หนึ่งแล้วทุกคน เย้ทุกคนพี่ fahsai ชนะรอบที่หนึ่งแล้วนะคะทุกคน พี่ fahsai กินไอติมเสริมกำลังใจก่อนก็แล้วกันเฮ้ย เฮ้ยทุกคนพี่ fahsai ได้ที่สามทุกคน พี่ fahsai ออกไปเลยอะ ไปเร็วไปเร็วเพื่อนเพื่อน เพื่อนรอด้วย รอด้วยดิไม่รอกันเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีส้มสีส้มสีส้ม เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วสีส้มพี่ fahsai เกือบตุยแล้วเนี่ยทุกคน เนี่ยสีขาวตรงนี้เฮ้ยพี่ fahsai เกือบตุยอีก เดี๋ยวไปก่อนนะน้ำตาลอยู่ไหนหมดแล้วน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล เออชนะแน่นอนไปไปไปสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองสีเหลือง พี่ fahsai ไม่ตุยน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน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  <laughs> พี่ fahsai ชนะแน่พี่ fahsai ไม่ตุยอยู่ด้วย <laughs> ทุกคนนี่เดี๋ยวพี่ fahsai ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วสรุปวันนี้ รอบสองพี่ fahsai ตุยเลยอ่ะพี่ fahsai วิ่งไม่ทันอ่ะทุกคน พี่ fahsai วิ่งไปคว้ารางวัลไม่ทันทุกคนเดี๋ยวขอดูซิว่าใครชนะโอ้ เพื่อนชนะกว่าพี่ fahsai อีกอะทุกคนพี่ fahsai เอาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวยากเลยนักหนาเอาใหม่ก็ได้กินไอติมก่อน กินไอติมเสริมความอร่อยอร่อยอร่อยทุกคน กินไอติมเสริมความอร่อยคึบ นี่เขาจะเริ่มเกมแล้วจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว ฮะอะไรนะ สีเทาก็นี่ไงสีเทา โอ้โหอยู่ใกล้ชิวๆชิวๆเวอร์ แซ่บเวอร์อีหยัง อีหยังเลยทุกคน <laughs> นี่ทุกคนเดี๋ยวพี่ fahsai จะไปเอ้า เอาไม่ทันแล้ว เฮ้ยเอานั่นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น โอ้เฉียดไปนิดเดียวเองทุกคนสีส้มสีส้มสีส้ม เพื่อนเพื่อนสีส้มสีส้มเออ เฮ้ยพี่ fahsai เอาไม่ทันจริงๆอ่ะทุกคน <laughs> โอ้ยเอาไม่ทันเลยอ่ะไม่ทันอ่ะ ทำไมคนนี้เก่งอ่ะ เนี่ยคนที่ใส่ น่าจะเอาอนิเมะนะทุกคน พี่ fahsai ไม่ทันจริงๆอ่ะทุกคน ใครทันก็ช่วยมาคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าใครเล่น แบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อยนะเดี๋ยวพี่ fahsai เอาอีกรอบหนึ่งก็ได้เดี๋ยวพี่ fahsai รอก่อนก็ได้ นั่นไงเหลือคนอยู่ยังเหลืออยู่นั่นไง ยังเหลืออยู่เอ้าเขาตกไปแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่ fahsai ส่องดูด้านล่างก็แล้วกันนะทุกคน หิวแฮมเบอร์เกอร์กินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะทุกคน อร่อยมากกิน นี่กินไอติมด้วยทุกคนเอ้า เอากำลังกินไอติมอยู่ดีๆก็อยู่เฉย เฮ้ย fahsai กับตุยกับตุย ดีนะพี่ fahsai ยังไม่ตุยที ทุกคนดูดิ สีเทาเหรอสีอะไรนะสีเทา เขาบอกว่าสีเทาพี่ fahsai ก็ทานอยู่นะ คนเนี้ยตอนนี้สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้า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  ฮือ ไม่ตุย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 หรอกคน ดูดิพี่ fahsai ไม่ตุยนี่ อะไรอะสีอะไรแล้วสีฟ้าสีฟ้าเฮ้ยอุ้ยเกือบ แล้วทุกคน แล้วทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วทุกคน สีอะไรแล้วทุกคน สีม่วงเหรอ เนี่ย สีม่วง สีม่วง สีน้ำตาล อ่ะ สีม่วงและสีน้ำตาล เดี๋ยวพี่ fahsai จะส่องใหญ่ๆหน่อย สีส้ม อยู่ไหน สีส้ม Where are you สีส้ม โอเค พี่ fahsai ไม่ตุย รอบนี้พี่ fahsai ชนะแน่นอนเลยทุกคน ดูดิเฮ้ย เกือบแล้ว เย้ พี่ fahsai ชนะ รอบที่ 11 เฮ้ย ทุกคน พี่ fahsai อยู่อันดับ 3 นะทุกคนดูดิ พี่ fahsai เต้นน่ารักหรือเปล่า <laughs> พี่ fahsai เต้นน่ารักมากเลยทุกคน ถึงเวลาไปแล้ว 4% เหมือนเดิม อะไรนะคน สีนี้ใช่ไหมทุกคน นี่ไงเทาอยู่นี่ สีเทา แฮะแฮะแฮะสีแดง ไปเร็ว ไปแล้ว ไปแล้ว สีแดง สีแดง เนี่ยสีแดง <laughs> สีแดง สีแดงด้วยทุกคนสีเทา สีเทา สีเทาอยู่ไหน สีเทา เออ พี่ fahsai ไม่ทันอะมันค้าง <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอาไม่ใช่ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย